ความคืบหน้าในการพัฒนาวัคซีนสู้กับโรคโควิด -19 ค่ะ คราวนี้เป็นทีมนักวิจัยของไทยจากสวทช ได้พัฒนานะคะวัคซีนโควิด -19 แบบพ่นจมูก ก็คือจะพ่นไปนะคะฆ่าเชื้อไวรัสที่ระบบทางเดินหายใจส่วนบน ก็ทำให้นะคะยับยั้งการที่จะทำให้เชื้อไวรัสฟักตัว ก่อนที่จะแพร่ลงไปในปอด ซึ่งวิธีนี้เองนะคะก็จะช่วยลดความเสี่ยงในภาวะลิ่มเลือดที่เราเจอกันในการฉีดวัคซีนแบบปกติค่ะ แล้วก็สามารถที่จะสู้กับเชื้อกลายพันธุ์ได้ด้วย
ที่ผ่านมานะครับการใช้วัคซีนแบบพ่นจมูกได้ผลทดสอบดีในกลุ่มสัตว์ทดลองมาแล้วนะครับและเร็วๆนี้เตรียมที่จะทดลองในมนุษย์ต่อไปซึ่งหมายความว่าถ้าประสบความสำเร็จก็จะสามารถที่จะนำออกมาใช้ได้จริงนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับในการป้องกันเชื้อโควิด -19 ได้ขณะเดียวกันนะครับตามรายงานก็คือนอกเหนือจากการป้องกันเชื้อโควิด -19 ยังสามารถป้องกันเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ตามปกติได้อีกด้วยก็สามารถเรียกว่าได้เป็นผลดีทั้งสองทางซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้ซึ่งเป็นผลงานของคนไทยนะครับถูกตีพิมพ์ผ่านวารสารทางการแพทย์เรียบร้อยแล้วด้วยครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะจากทีมนักวิจัยไทย จากทีมไวรัสวิทยาและเซลล์เทคโนโลยีจากสวทช ซึ่งถนัดในเรื่องของไวรัสเวกเตอร์ ได้ร่วมกันพัฒนาวัคซีนต้นแบบ 2 in 1 โดยนำโครงสร้างไวรัสไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์เปอร์โตริโก มาผสมกับสไปค์ของไวรัสโควิด -19 เป็นวัคซีนชนิดแบบพ่นจมูก ฉีดครั้งเดียวได้ภูมิคุ้มกันต่อไวรัสทั้ง2ชนิด ก็คือทั้งไวรัสก่อโรคโควิด -19 และไวรัสไข้หวัดใหญ่โดยวัคซีนตัวนี้นะคะก็มีส่วนของโปรตีน HA ซึ่งสร้างภูมิคุ้มกันต่อไวรัสไข้หวัดใหญ่ และนำส่วนของสไปค์ซึ่งสร้างภูมิคุ้มกันต่อไวรัสก่อโรคโควิด -19 มาเป็นส่วนประกอบในวัคซีนที่พ่นละอองฝอยในโพรงจมูก แล้วก็จะไปสร้างกับแอนติบอดีในระบบทางเดินหายใจส่วนบน สร้างภูมิคุ้มกันได้เร็ว และดีกว่าวัคซีนแบบฉีดเข้ากล้ามเนื้อรวมไปถึงนะคะยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดผลข้างเคียงจากภาวะลิ่มเลือดอุดตันเพราะว่าไม่ได้ใช้วิธีการฉีดซึ่งเกี่ยวข้องกับเส้นเลือดลดขั้นตอนแล้วก็ประหยัดเวลาได้มากขึ้นทีเดียวจบไม่ต้องกังวลเรื่องของระยะห่างของทั้งสองเข็มด้วยซึ่งเหมาะกับการฉีดกระตุ้นซ้ำในทุกๆปีนะคะคล้ายกับไวรัสไข้หวัดใหญ่เพราะว่าตัวไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคโควิด -19 ก็จะอยู่กับเราไปตลอดค่ะ โดยวัคซีนชนิดนี้นะคะได้ผ่านการศึกษาในสัตว์ทดลองแล้ว แล้วก็พบว่าการทดลองในหนู ทั้งการฉีดเข้ากล้ามแบบพ่นจมูก เพื่อทดสอบการสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งกระตุ้นภูมิผลดีไม่มีผลข้างเคียง โดยเฉพาะไวรัสสายพันธุ์อู่ฮั่นที่ได้ผลดีมาก ส่วนสายพันธุ์อื่นๆ อย่างอัลฟาเบต้าและแกมมาได้ผลลดลงตามลงมา ส่วนสายพันธุ์เดลต้าที่กำลังระบาดนะคะ ทีมวิจัย สวทช สามารถปรับรูปแบบเพียงแค่เปลี่ยน RBD ซึ่งเป็นส่วนที่จะสร้างภูมิคุ้มกันต่อไวรัสก่อโควิด -19 จากไวรัสสายพันธุ์เดลต้าก็สามารถผลิตวัคซีนพ่นจมูกได้ทันทีค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เองดร.อนันต์จงแก้ววัฒนาผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือว่า BIOTEC และนักไวรัสวิทยาก็เผยว่าวัคซีนต้นแบบชนิดพ่นจมูกต้านโควิดและไข้หวัดใหญ่ก็ได้รับการตีพิมพ์จากวารสารวิชาการในต่างประเทศซึ่งขณะนี้ก็ได้ยื่นเอกสารต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเพื่อขอทดสอบในมนุษย์โดยจะร่วมมือกับองค์การเภสัชกรรมนำวัคซีนตัวนี้ออกมาทดสอบในอาสาสมัครคนไทยซึ่งหากอย.อนุมัติได้เร็วนะคะก็จะสามารถเริ่มทดสอบในมนุษย์เฟสแรกปลายปีนี้และก็ต่อเนื่องเฟสที่ 2 ในเดือนมีนาคมปีหน้าและหากได้ผลดีก็จะสามารถผลิตใช้ได้ประมาณกลางปี 2565 ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ รอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับ ใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆ อีกหนึ่งช่องทางครับ ที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกัน ก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับ นอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้ เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ